กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ได้เวลาแห่งความสนุกแล้วค่
ขอ
สาม
ะ
ขอขอพันแรกก่อนแล้วกันนะพันแรกนี่ไม่รู้
อ่ะ
อืม
ขอขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
จะได้ป่ะนะไอ้ได้แค่สามร้อยก็ได้นะ
เดี๋ยวพวกผมตัดสินก่อนว่าจะได้ไหมพันหนึ่งเนี่ย
อ่ามามามา
พันพันพันใช่ไหม
พันแรก
เออเอาพันแรกคุณดีนก่อนนะ
อ่า เรื่องแรกเป็นเรื่อง อ่าพระยิวอีกอะระบายระบาย
อืมอืม
ประสบอุบัติเหตุอย่างรุนแรงใช่ไหม
อืม
แล้วก็บังเอิญเนี่ยไอ้เจ้าโลกมีปัญหาชำรุด
อ่า
เจ้าโลกชำรุดใช่ไหม
อืม
อืม
ทีนี้ก็เป็นพระก็จริงอยู่แต่ว่ามันยังมีความต้องการทางโลกอยู่
อืม
ไม่ได้เฮี้ยบเป็นพระสงฆ์ไทยบาง
อืม
อืม
บางรูปใช่ไหม
อืมอืม
ก็หมอไปหาหมอหมอก็บอกว่า ยังซ่อมแซมได้นะ
อ่า
อืมมีความหวัง
เจ้าโลกชำรุดนี้ซ่อมแซมได้นะ
อ่าโอเค
อืม
แต่ว่าประกันภัยไม่ cover เพราะมันเป็นการผ่าตัดศัลยกรรมพลาสติก
อ
อืม
ตกแต่งได้จะเอาขนาดเล็ก
ืม
อ่า
ก็ประมาณแสนหนึ่ง
อ่า
ขนาดกลางก็ สองแสนห้า
อ่า
ขนาดใหญ่ก็ห้าแสน
อืม
ขึ้นไปตามลำดับ
จะจะเอาขนาดไหนล่ะ
อืมอืม
พระและใบก็บอกอืม เท่าที่ผ่านมานี่ขนาดกลางก็ เล็กนี่ตัดปัญหาอะไรไม่ใช่แน่นอนล่ะขนาดกลางขนาดกลางนี่ หรืออาจเป็นขนาดใหญ่กว่าโทรไปถามคุณนายก่อนได้ไหม
อืม
โทรศัพท์ถามคุณนายว่าจะเอาขนาดกลางหรือขนาดใหญ่หรือค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม
อืม อืม
โทรสักพักหนึ่ง หน้าม้อยกลับมา หมอถามว่าตกลงจะเอาไงขนาดไหนขนาดกลางขนาดใหญ่หรือขนาดไหนไม่ทราบบอก คุณนายบอกว่า ขอแต่งห้องครัวใหม่ดีกว่า เอางบไปแต่งห้องครัวใหม่ดีกว่า
โอเค เข้าใจยากนิดนึง
ได้สองร้อยใช่ไหม
อันนี้ได้เยอะหน่อยผมว่าสักห้าร้อยมีนะ
นะ
อ่าโอเคโอเค
เออมีไหมแต่ว่าห้าร้อยอ่ะเรื่องเนี้ย
เออ เออเรื่องนี้โอเค
ใช่ไหม
เข้าใจป่ะเนี่ย
ฮะ
ก็คือ
อันอัน
คือไม่มี
ไม่ได้ใช้
ไม่ไม่ได้ใช้
มีไปก็
ไง
เอ
งาน
เท่านั้นมีไปก็
อ
ไม่ได้ใช้งานคือ
เท่านั้น
ไปเอาเสียเงินอะไรให้มันคุ้ม
เออเสียเงินกับ
ให้มันคุ้มค่ามีไปก็เท่านั้น
ค่าดีกว่าที่มันใช้งาน
เออ
อ๋
เอ
มันมีเรื่อง
อ
อ
คล้ายๆอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ
อ่าอ่า
<coughs> ก็นี่แหละ
เรื่องที่สองใช่ไหม
ก็มี เออเรื่องที่สองก็รายการทีวีเนี่ยนะ
อ่า
<coughs> ก็มีพวก <coughs> นัก อะไรเขาเรียกนักพูดเพื่อกระตุ้นให้พลังจิตอ่ะ
อ่า
เออ
ใช่ไหม
หมอเหมือนหมออ่ะ
เอาเหมือนหมออ่ะ
เออ
หมอพวก healer ใช่ไหมเหมือนหมอ
เออ
เออ
ทางจิตบอกว่า ถ้าหากว่านะ ถ้าหากว่า ต้องการรักษาการเจ็บป่วยบางส่วนเนี่ยนะ
อ่า
ขอให้เดินไปที่โทรโทรทัศน์ แล้วมือแตะโทรทัศน์และมืออีกข้างหนึ่งแตะที่เจ็บป่วยของ
อ๋
อ่า
ร่างกาย
อ
อ
และ
ืม
อาตมาจะช่วยรักษาพยาบาลให้หายดีขึ้นมาเอง
เออ เออ เออ
ไม่ใช่อาตมาผมอ่ะเออ
เออผมผมผมเนี่ยข้าพเจ้านี่แหละพวกฮิตเลอร์
อืม
อาจารย์คุณจะคุณนายคุณนายคุณนายก็ไปแตะดู
เออ
แล้วแตะที่หัวไหล่ แล้วก็ฟังไปใช่ไหม
อ่า
ผู้ส่วนสามีก็ไปปุ๊บเอามือซ้ายแตะนั่นแล้วก็มือมือขวาไปกุมเจ้าโลก
เออ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณนายบอกนี่ เธอเข้าใจหรือยังว่า อาการนี้ เขารักษาการเจ็บป่วยให้หายดีขึ้นมาไม่ใช่รักษาสิ่งที่ตายให้ฟื้น
<laughs>
อันนี้
อันนี้หลักทะลุพันนะ
อันนี้มีพันนะ
เออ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 
เอ่ออันนี้อันนี้ได้พันอันนี้ได้พันอันนี้ได้พัน
ใช้ได้ อันนี้คือคือฟังทีเดียว
พันใช่ไหม
เออชัดชัดไม่ต้องคิดมาก
แล้ว ชัดเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า โดน
อ่า
ใช่
โดนอ่ะ
เอาชักอีกนิดหน่อยไหม
อ่ะ
อ่ะได้
เอาอีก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 
รอเรื่องที่สามตอนนี้เนี่ยจากสามพันเนี่ยได้มาพันเจ็ดแล้ว
พันห้าอ่าพันอ่า
ฟันเจ็บเลยไหม
เออ
ก็มีคุณป้าคุณป้าไปยืนใช่ไหมแต่งตัวซะแฟชั่นซะหรูเลย
เออ
ยืนกลางลมใช่ไหมสวมหมวกด้วย
อืม
ลมมันพัดวูบมา
โอ้โห
อืม
คุณป้าจับหมวกเกาะแน่นเลยนะ
อืม
อืม
ก็มีผู้ชายอยู่ข้างๆใช่ไหม นั่งอยู่ข้างๆบอก นี่ นี่ กระโปรงมันเปิดขึ้นไปข้างบนเห็นตรงไหนตอนไหนแล้วนะ
อ่า
ทำไมบอก ไม่เป็นไรหรอกทำไมอ่ะบอก ไอ้สิ่งที่คุณเห็นข้างล่างนะมันหกสิบปีแล้ว แต่หมวกฉันซื้อเมื่อวานนี่เอง
อันนี้ผมก็ให้พันหนึ่งนะ
อ่ะได้ได้ได้
เออเอางี้เดี๋ยวเรารอดู
ได้
เออดูผลแล้วกัน
ว่า คุณผู้
เอาอีกเรื่องไหม
ชมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีเหรอ
วันนี้
เอาเรื่องไหม
สี่เรื่องเลยเอามา
เอาเอาเอา
ฮะ ไหนไหนมันครั้งนั้นมันสามร้อยมันน้อยไปหน่อยนะ
มันเจ็บมันเจ็บเอาเอา
สามร้อยมันเจ็บ
เอา
ก็มีชาว ญี่ปุ่น
อืม
อ่า
ชาวอเมริกันเอ้ยชาวอเมริกันไอ้ชาวญี่ปุ่นชาวอเมริกันแล้วก็ ชาวไอริช
อืม
อ่า
นั่งแก้ผ้าในห้องซาวน่าใช่ไหม
อ่า
สักพักหนึ่ง ญี่ปุ่น ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแฟกขึ้นมาเอ้ยได้ยินเสียงนี่เสียงเสียงเพจเจอร์ปิ๊บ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 ก็ติดตามตัวใช่ไหม
อ่าอ่า
ญี่ปุ่นก็ยกแขนขึ้นมา เรียบร้อยแล้วมีเพจเจอร์เข้ามาดับเสียงเรียบร้อยแล้ว
เออ
อืม
เออ
สักพักมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา
เออ
อเมริกันยกมือขึ้นมา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ๋อมีลูกค้าโทรมาเรียบร้อยแล้ว ไอริชมันเดือดร้อนแต่เฮ้ยเราไม่มีแท็กเลยอันนั้นมันฝังชิปอยู่ในแขน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ฝังชิปอยู่ในมือใช่ไหม นั่งตั้งนานบอกเดี๋ยวเข้าไปห้องน้ำก่อนนะ กลับมาปุ๊บมีกระดาษเช็ดก้นติดมาด้วยใช่ไหม
อ่าอ่า
นั่งมาด้วยไอ้ญี่ปุ่นอเมริกันก็มองดูเฮ้ย มันกระดาษเช็ดก้นติดก้นมาน่ะบอกอ๋อมีคนส่งแฟกซ์มาพอดี
ได้ไหมอ่ะนี่มันต้องสักแบบสามพันห้าสิบบาทแล้วล่ะตอนเนี้ย
ก็ เออเอา
ไม่เกิน
อืม
เกิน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 
เออ
อ้าว
อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอ News One แล้วก็ใน Facebook นะคะ ในเพจ News One ล่ะคาดว่าหลายคนก็ดูทางช่องทางนี้อยู่
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดเอ่อจอดับไปเรื่องต่อรองเรื่องจ่ายค่าใบอนุญาตอะไรไม่สำเร็จอะไรเงี้ยก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือใน
อืม
Facebook เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็พบกับเราได้นะคะ
อืม
ทุกวันศุกร์สามทุ่มค่ะทาง News One นะคะ แล้วก็รีรันกันอีกครั้งเดี๋ยวดูเวลาก่อน วันเสาร์ตีสามครึ่งถึงตีสี่ครึ่งแล้วก็วันอาทิตย์สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ